สวัสดีครับทุกคน ตัดไว้มาที่ร้อยแล้วกูจะตีปะ
นี้ก็ได้แล้วนะครับครึ่งหนึ่งนะพี่ FC แล้วก็เก็บกระปุกกระเป๋าไว้ข้างบนนะครับ ทั้งเล็กทั้งใหญ่แล้วกำลังจะอาบน้ำนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเตรียมตัวกันทำกับข้าวเลยนะครับ
JN Chai ครับ กำลังทำอะไรครับ
ย่างหมูเพื่อน
นี่ทุกคนดู นี่กำลัง เราได้ผูกเปลนอนกันแต่ว่าเราทำพื้นเสร็จงี้เราก็นอนสบายสบายใจทุกคนนะนี่ โอ้นี่ ตอกในตำนานทุกคนนะวิธีใช้ตอกมัดในตำนานนี่ เซียนมากๆพี่ท่านชัยเราอะทุกคนดูดิ เซียนในการมัดตอกมากพี่ โอ้โห หวานจ้อย เอ้ยเล็กระวังไหม้นะมึงเล็ก
ตอกแข็งแรงมาก
บอกเลยว่าตอกเหนียวนะ
ตอกต้องเหนียวเพื่อน
ไม่เหนียวมันจะปอกใช่ไหมมันจะผุ
ถูกต้อง
มันจะหักง่าย โอ้โห
การทำตอกเนี่ยให้เหมือนเสาเข็ม
ใช่ไหม
เพราะมันโดนไฟไงเรียบร้อย
นี่เตรียมตัวไปย่างกันทุกคน let's go นี่ทุกคนดูหมู
อันนี้ตอกธรรมชาตินะครับ เป็นไงเพื่อน
นี่โอ้โหน่ากินมากๆดีมากทุกคนนะนี่คือ
ตอกสวยป่ะ
การใช้ชีวิตในป่าแบบดั้งเดิมทุกคนนะนี่
ใช่
หลักการชีวิตในป่าดั้งเดิมซึ่งเราไม่ต้องใช้เทคโนโลยีไม่ต้องใช้ให้มันยุ่งยากเนาะ
ใช่เพื่อน
มีแค่นี้ก็อยู่แค่นี้
ใช่
กินแค่นี้พอ
บรรยากาศดีมากทุกคนตอนนี้ดูสภาพการทำห้างของเรา กระต๊อบแคบของเรานะ
สวยงามมากทุกคนนี่พี่ตอนนี้ข้าวสุกเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะ เราไฟโซลาร์เซลล์มาช่วยเยอะเหมือนกันนะ
ใช่เพื่อน
อย่างไรเราไม่ต้องมีไฟฟ้าแต่มีโซลาร์เซลล์ก็ประหยัดได้เยอะนะทุกคนนะ
ถูกต้อง
นี่ทุกคนนะเดี๋ยวมาดูตอนที่หมูสุกทีว่าจะเป็นไงนะทุกคนนะ
จัดได้
หิวยัง
หิวแล้ว
นี่ทุกคน กินแค่2 ชิ้นแล้วเหลือเฟือแล้ว
เป็นไงเพื่อน
เพื่อนได้กินไหม
โอ้
หมูย่างครับหมูย่างครับหิวข้าวเลยอะหิวยัง
น่ากินมากๆหิว
หิวมากเปล่า
หิวมากๆโอเคหอมมากทุกคน
เอาหิวมากจ้ะโอเค เดี๋ยวขอ หั่นหมู หมูมันอร่อยนุ่มหอมจัง หลังคนเฮ้ยเพื่อนไม่
ดีกินดี เนาะ นะ เป็นไหมหอมไหม
พี่ผมกินข้าวกับมือผมว่าถูกใจกว่านะ พี่มากข้าวมือ อืม เออเก่ง สุดยอดเพื่อน ลองน้ำจิ้มเจียวดู อืม ได้ใบตองป่า ทอดป่า
ลูกก็เป็นไงไหม
อร่อยมากดีมากเลย
เดียว
ไม่กลัวไปกินที่เพื่อน หมูตกพื้น
เอาวุ้นมีนะ อร่อยจริง ใช่ไหม
พูดถึงก้อนอ่ะ
นะ ตักฟองนี่อร่อยจริง
มีข้าวต้มมอได้ป่ะ
แล้ว ที่มันนะ มีอะไรที่
เอาจับเลย ครับทำงานวันมอนเท่าไหร่ทำงานวัน อ๋อถึงแล้วใช่ไหม
นี่กูพูดแบบ มันกรอบอยู่นิ่มๆเลย
กรอบเลยอ่ะ
มันก็เนื้อข้าว มันจะห่อไหม อร่อยจริง
ของเธอ
อร่อยจริง
สุดตีน แต่มันไม่มานะ เปลี่ยนพูดคำนี้ทั้งวันเลยสุดจริง พูดทั้งวันเลย
เป็นไงบ้างครับทับเล็ด
แซ่บมาก
อร่อยนะ
สุดๆเลย
ข้าวใบตองวันนี้อิ่มเลย รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้อง
โอ้โอ
อิ่มในความแบบ สบายใจมากๆกินข้าวกลางป่าริมน้ำห้วยแบบนี้
พันใจของเราก็กำลังย่างหมูต่อนะครับ
ไปกินพรุ่งนี้เช้าเพื่อน
กินให้กินพรุ่งนี้เช้า กินใหญ่
โอเค เรากินข้าวเอ้ยเดี๋ยวพักกันต่อนะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้านอนนะครับ PFC ก่อไฟกองเป็นเริ่มเลยนะครับ นะเดี๋ยวเราจะเข้านอนกันแล้วนะครับ PFC เนาะ
ทุกคน
บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ
ทุกคนเจอไหมว่าใครมาทุกคน
ใช่เป็นน้องเบ้นั่นเอง
เจอไหมว่าใครมา คือน้องเบสแม่งเดินทางมาโคตรเร็วคือแบบ
นะทุกคน
ไม่กลัวเลยอ่ะผมยอมรับเลยว่าคนใจถึงมากนะ
ใช่
แล้วผมเจอ ของแบบเราจะไปของจริงแล้วก็ เพื่อนเขา ที่ไหนวะ อะไรเนี่ย คนเรามีคนวิ่งวนรอบๆอ่ะไปดูดิ เฮ้ยเราออกไปดูไฟดับเบ้าไฟดับเบ้าดิ ไฟดิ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 ไปไป
จะอยู่ที่ เรามันที่ไหนวะพี่
เพื่อนเพื่อนนี้คนนี้เพื่อนเพื่อนคนนี้คนนี้
ไหน
เออ
อะไร
เออ
คงเป็นเลยนะ
กำลังนอนเพลินๆเลยอ่ะ
แต่มันจะหนาวพี่
เฮ้ยจะไปไหนไปไหน
ไอ้พี่ไปไหน
จะไป เดี๋ยวน้ำไปเพื่อนเพื่อนแล้ว
โอ้กำลังนอนเลยอ่ะใครพูดไม่รู้ว่า
เออ เฮ้ยพูดดีอ่ะ จะพูดแบบ เฮ้ยพูดดีแล้วพ่อพูดดีแล้วว่า
โอ้ยไม่ได้มันพูดหรอ
อยากได้มันเจอทางที่อ่ะ เน่าไอ้พวกมากินน้ำมันสัตว์ป่า
เออไอ้ตัวพวกตัดป่า
เฮ้ย
นอนเลยเพื่อน
ไอ้กองไฟมันไม่เข้ามาเป็นกองไฟ
แต่เรานอนกันรู้นะนอนดีกว่าพี่เราไปตามไปดูนะ
เออนอน ไม่สนใจหรอก จะไม่ได้ไฟอันตรายไฟ ฮะ
เมื่อกี้เที่ยงคืนเราก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ
ไอ้ผมเสียง
เหมือนมาเดิน
จะตีหนึ่งแล้วจะตีหนึ่งแล้ว
ล้อมกระต๊อบนั่นทุกคนนะ
มาดูเวลาดิจะตีหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวหนึ่งอย่างพี่
50แล้วตีหนึ่งแล้ว
โอ้ 50 แล้ว
เที่ยงคืน 50
น่ากลัวมากที่เหมือนคนเดินมันจะรอบๆอ่ะ
เดี๋ยวเรานอนกันดีกว่าทุกคน เราไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับในกระทั่งค่ำคืนนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็จะถ่ายให้ทุกคนได้รับชมกันนะน้องเบนนะ
ครับ
ไปเดี๋ยวเรานอนกันต่อนะครับพี่ซี
นอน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 ดึกแล้ว
อันนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้านะครับ ลุยสร้างกระต๊อบกันนะครับทุกคน
จะเอาเตามุมนี้วะ แล้วควันอะไรทางนู้นเลย
เอามุมนี้ดีกว่าพี่
เพื่อนเหนื่อยป่ะ
สุดยอดครับเหนื่อยแต่สนุกเพราะว่าช่วยกันทำหลายคนมีความสุขมากๆครับ
ใช่ คือกระต๊อบหลังใหญ่นะเพื่อนนะ
บ้านก็ว่าได้
โอ้
มันไม่ใช่กระต๊อบมันคือบ้าน
ใช่
ดูดิ
อยู่เป็นครอบครัวนะเนี่ย
มีเตาขึ้นมาแล้วแล้วก็จะมีเป็นบันไดทางขึ้นจากน้องเบสที่กำลังจะออกแบบเป็นคนวิศวกรท่านหนึ่งที่ออกแบบเรื่องบันไดให้เรานะครับแต่ว่าตอนนี้กำลังนั่งพักกันอยู่เพราะว่าเราเองก็เพิ่งกดฟ้าเสร็จทุกคนนี่ กำลังนั่งพักกินอันนู้นอันนี้กันอยู่ทุกคนนะ
เอาหน่าเพื่อนเอาป่ะ
นี่น้องแข่งเดือนก็มาถึงแล้วทุกคนนะเดินทางมาหาเราน้องอ่อมก็มาแล้วเล็กจิต เบสก็มาถึงหมดแล้วนะ
เอาทายใหญ่ไม่กินกาแฟไม่รอเลย
วันนี้พงษ์ประ JN Chai ก็บอกเลยว่าไม่เหงาแล้วทุกคนนะ นี่ ไอเอาทำไมครับ JN Chai ทำอะไรครับ
เอาใส่กบดินครับเอาใส่กบดิน
อะไรนะ เอาทรายกบดิน
เอาใส่ขึ้นห้างเอาใส่
อ๋อเอาทรายมาทำเป็นเตา
เอาใส่
รองพื้น
เอาใส่กบ
ทรายรองพื้นเพื่อจะทำอันนี้ใช่ป่ะเพื่อนรับความร้อนใช่ไหม
สุดเจียวใส่กบ
นี่ คนนี้ครับบอกเลยว่าสาวเวยมีเอายา
นี่นะผมยังไม่ได้กินข้าวพี่
จะหลอนๆเงี้ยหลุดๆอย่างเงี้ย
ไม่เป็นแล้ว
นี่ทุกคนว้าว ใบตองคือใบตองจากธรรมชาติทุกคนใบตองป่านะครับผมนี่
มีชู้มีเจ้าก็เอามาด้วย
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องมุมสวย PFC ดูตอน เราพวกเราทุกคนนั่งพักแล้วก็ทำงานด้วยทุกคนนะ
โคตรสวยหมู
ทันมุมไหมนะ
พี่ใหญ่ตั้งไม่ดีด้วย เออระวังนะหนานนะพี่ใหญ่เลยนะ
โดนแล้ว
เบอร์ดูเบอร์ตายแล้วโย
ไม่ไหวนะ เอาเตะเต็มมุมเลย ครับแล้วอยู่เกาะ เป็นมุม ก็สวัสดียามเช้านะครับทุกคน อันนี้ก็ เรา
เพิ่งตื่นครับ
มากันหลายคนเลยนะครับทุกคน
เมื่อคืนนอนเป็นไง
สนุกมาก
สนุกอากาศเย็นมากบอก
บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ
มือแดงทั้งคืนเลยนะ
ใช่นะครับทุกคน
เหมือนอยู่ต่างประเทศนะ
ใช่วันนี้เหมือน
พม่านะ
จะมี เพื่อนๆใหม่หรือว่าสมาชิกที่ถ่าย
ใช่
YouTube มาเพิ่มด้วยนะครับ
ใช่ใครบ้างเอ่ย
น้องๆมา
นี่นะครับทุกคน
ไหน present หน่อยสิ
ค่ะ
น้องอ่อนนะครับน้องอ่อน
น้องอะไรนะ <laughs>
อ่อนหรืออ่อ
อ๋อม
อ๋อม โหชื่อโคตรยาก
ฮะ
เป็นสรรพนามที่เรียกยากมากเลย
ชื่อยากแต่มันพูดยาก เรื่องอะไรครับ
พี่แสนเดือนใช่ไหมพี่แสนเดือนนะครับ
ใช่ค่ะ
น้องแสงเดือนรุ่น
ทุกคนนะ
เขาเป็นน้องหรือเป็นพี่นะอายุเท่าไหร่นะ
น้องเอง เรียกเขาพี่
ไม่รู้
อายุเท่าไหร่
24 25
ช้าดีๆนะ
เออ
24 25
โอเคตอนนี้เราแม่มาแค่นี้มีอีก2คนน้องเบสกับชายกิจที่กำลังตามขึ้นมา
ใช่
หาฟืนอยู่
หาฟืนอยู่
หาฟืนนะครับ
ตามหลังมาหาฟืนด้วยแล้วก็
ใช่
ที่เราสร้างที่พักอะทุกคนนี่คือความคืบหน้านะ
ใช่
ก่อนหน้านี้มีแค่ตัวฝ้าที่ยังได้แค่ครึ่งเดียวใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้ฝ้าเต็มพื้นแล้วทุกคนนะเต็มระเบียงเรียบร้อยแล้ว
ครับ ที่พี่ๆเข้ามานะครับทุกคนไม่ใช่อะไรนะครับเขามาเสริมเสบียงให้พี่แฝกกับพี่เล็กนะครับ
เพราะเราไม่อยากกลับบ้านแล้วให้เขามาส่งของให้
นี่นะครับทุกคนเสบียงนะครับนี่ ไปเดี๋ยวเรา
ยอด
ทำอะไรกันต่อนะเพื่อนนะ
ကဲကဲကဲကို ကတဲ့
ตอนนี้ก็กำลังจะกินข้าวนะครับทุกคน
โอ้โห
นะ นี่เลยนะครับ
โอ้ยขนมจีนเหรอ
พี่ดาวถอยมาป่ะ
เริ่มอ่ะ
อร่อยมากบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวแล้วมันเอามานี่ไหนมาป่ะ <laughs> เราโอ้ยไม่
เอามาสองอัน
นี่ไงป่า
ကဲကဲကဲကိုကတဲ့
เอาเม
တာ ဝိမီယ ဝါ
แต่เว้ยมีอ่ะนะ
อยู่คอดูคอนี่แหละท้องคอนี่แหละ
อ่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้กระต๊อบหรือว่าแคร่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอ้นอนแล้วทุกคนนะ
เหลือแต่หลังคานะครับ PFC เนาะ
นอนสบาย
ก็เราเนี่ยก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับแล้วนะครับมีพี่เพื่อนเนี่ยกลับไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับน้องเบกก็เดินทางไปนู้นแล้วเดี๋ยวผมจะกลับตามแล้วนะครับ
เจอกันเพื่อน
พี่ๆท่านไหนที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับผม
เจอกันเพื่อนสวัสดีครับ
ครับ